ยังนะยังยัง
คนนี้เขียนเอง
เอาเอา
เอาเล่มไหน
ที่ใกล้ๆอะไรใกล้ๆก็ได้
มันมันมองไม่เห็นนะ เอาเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
แนน นี่ครับเป็นน้องแนนนะครับ คนสวยที่ที่สุดคนสวยเกือบที่สุดที่มาซื้อในงานนี้ <laughs> อ่า
ค่ะ
ทำไมถึงซื้ออ่ะมันมันต้องร้อยแปดสิบอ่ะ
อ๋อ เล่มนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ backpacker ต่างๆ นี่ก็จะมีแง่คิดถึงการเตรียมตัวการดูแลตัวเองเมื่ออยู่ต่างที่อะค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชอบเดินทางก็แนะนำเล่มนี้เลย จบ ครบทุกปัญหา ทุกอย่าง ต้องมาซื้อ
เคย backpack ได้ยัง
ก็เคย backpack ไปญี่ปุ่น ใช่ ก็เหนื่อยมากเลยอ่ะ ปลั๊กเปิ๊กอะไรพวกนี้ ค่าไฟที่ไม่เหมือนกัน ภูมิอากาศ ภาษาหลาย ๆ อย่างค่ะ
ยังไงขอบคุณน้องแนนมากนะครับสำหรับกำลังใจที่ให้พี่
ค่ะ